ก็สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ตัว Galileo One หรือว่า EyeRIS Pro นะครับ ก็จะสามารถติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ โดยที่ก็จะมีสายดังนี้นะครับ ก็ อย่างแรกก็เป็นสาย ดี ซี Power นะครับ ก็สำหรับต่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัว Galileo One หรือ EyeRIS นะครับ โดยที่สามารถต่อเข้ากับ ตัว Galileo One แล้วก็ปลายอีกฝั่งหนึ่งจะต่อเข้ากับทีวี ได้เลยนะ เพราะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ทีวีบางรุ่นซึ่งมีพอร์ต ยู เอส บี สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะนำต่อกับตัวอะแดปเตอร์ ที่แถมมาในแพ็กเกจนะครับ ทีนี้ หลังจากต่อ power ละ เส้นต่อไปก็คือ สาย HDMI นะครับ ก็นำสาย HDMI ต่อเข้ากับ Galileo One และนำไปต่อกับตัวทีวีนะครับ ก็จะสามารถใช้งาน ตัว Galileo One ได้แล้วนะครับ เพียงสองเส้นเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่จะใช้งาน ร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีสายอีกเส้นหนึ่งก็คือสาย Micro ยู เอส บี นะครับ ที่เป็นหัวแบนๆ นะครับ ให้เราต่อในช่อง Micro ยู เอส บี ของ Galileo One นะครับ หรืออาจจะต่อทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะสามารถ เสียบใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ และ ในแพ็กเกจของ Galileo One และ EyeRIS Pro นั้นจะมีรีโมทมาให้นะครับ ซึ่งจะมีตัว ยู เอส บี ตัวเล็กนะครับ เป็น dongle ต่อเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็มาวาง บนจอทีวีนะครับ ได้เลยนะครับ วางไว้ตรงกลางได้เลย หลังจากนั้น เราก็นำ สาย ยู เอส บี ที่เป็น power แล้วก็ HDMI นะครับ ต่อเข้ากับ ตัวจอทีวีนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเปิด Galileo มาครั้งแรกนะครับ ตัว Galileo ก็จะทำการ setting ตัวเองนะครับ แล้วก็โหลดสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับตัว Galileo จะให้เราเข้ามาตั้งค่านะครับสำหรับเพื่อให้จอแสดงผลนะครับ แสดงผลได้เต็มภาพเต็มจอนะครับ โดยที่จะกำหนดมุมทั้งสี่มุมนะครับ ดังนี้นะครับ ไปที่ go to setting นะครับ ต่อมาให้เราเลือกไปที่ screen percent นะครับ เพื่อตั้งค่าตัวภาพนะครับ ต่อมาแล้วก็ปรับขนาดภาพนะครับ โดยให้ สี่มุม มุมทั้งสี่มุมนะครับ ที่เป็นสีชมพูนะครับ ให้อยู่ในจอทีวีของเรา นะครับ เมื่อได้ขนาดแล้วก็กดโอเคนะครับ กด back กลับไปนะครับ แล้วก็ เรามา confirm นะครับ เพื่อยืนยันการตั้งค่านี้นะครับ หลังจากนั้นตัว Galileo ก็ จะทำการ calibrate ตัวเองนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ นะครับ ครับหลังจาก calibrate เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิก done นะครับ เพื่อ ต่อไปนะครับให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ครั้งแรกนะครับ เราก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ นะครับ แล้วก็ กด Confirm ไปเลยครับ หลังจากเราเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตั้งค่าหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเช็คดูนะครับ นาฬิกานะครับ เพื่อตั้งค่าเวลานะครับ ให้ตรง กับเวลาปัจจุบันของเรานะครับไปที่แอปนะครับ แล้วก็ Setting ครับ เลื่อนไปที่ Date and Time นะครับ จะเห็นว่า หน้าจอของเรานะครับ ตอนนี้ Time Zone มันยังไม่ตรงนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Time Zone ของเรานะครับของเราเป็นบวกเจ็ดนะครับ เลือกเป็นบวกเจ็ดนะครับ Bangkok นะครับ แล้วก็ปรับ Auto Date and Time ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ back กลับไปที่หน้าปัจจุบันได้เลย นะครับ ทีนี้ ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมี ตัวอัปเดตขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกอัปเดต Galileo นะครับ ที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้คลิก ตรงในกรอบสีแดงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเช็คได้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้าง นะครับ ทำอัปเดตจนกว่าจะเสร็จนะครับ พอตัว Galileo อัปเดต ไปสักพักหนึ่งจะ reboot ตัวเองนะครับ ให้เราเช็คอัปเดตไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรขึ้นมานะครับ จากนั้นหลังจากที่อัปเดตทั้งหมดแล้วนะครับ ตัว Galileo จะ reboot ตัวเอง ขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถใช้งาน Galileo ได้ตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเริ่มใช้งานตัว Galileo ได้แล้วครับ ครับผมสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งาน Galileo One หรือว่า EyeRIS PRO นะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราโหลดแอปดังนี้นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Kneura นะครับ dot com slash download นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ซึ่ง เราจะดาวน์โหลด สอง ตัวหลักๆนะครับ ตัวแรกคือ Kneura Companion นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อกับ Calibrate นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ อีกตัวจะเป็น Kneura Teach นะครับ เป็นกระดาน Interactive Whiteboard นะครับ เรามาโหลด Kneura Companion แล้วก็ลงกันก่อนเลยนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เรา ดาวน์โหลด Kneura Companion เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดาวน์โหลดแล้วก็ลง Kneura Teach กันนะครับ เราก็ดาวน์โหลด คลิกไปที่ดาวน์โหลด Kneura Teach นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ นะครับ หลังจากที่เราได้ลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเปิด Kneura Companion นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบ นี้นะครับ ก็การต่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์จะมีอยู่สองแบบนะครับ จะเป็น Wireless นะครับ Mirror หรือ Touchback นะครับ อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบการใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ก่อนอื่นเราใช้แบบ Wireless ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Pair with a Kneura Device นะครับ แล้วเลือกเป็นตัว Galileo นะครับ ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในรูปแบบ แรกนะครับ เป็นแบบ Mirror นะครับ ให้เราคลิกไปที่ วงกลมนะครับ เพื่อ Mirror หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา ขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หน้าจอของ Galileo One นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเดียวกับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้ ทัชสกรีนได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ เราคลิกไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ เราสามารถเข้าไป calibrate นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เมื่อต้องการหยุด Mirror แล้วก็ กดไปที่รูปวงกลมหนึ่งนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่ต้องการเชื่อมต่อให้เรา unpair มันก่อนนะครับ เพื่อให้สามารถ ให้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น สามารถเชื่อมต่อเข้ามาใหม่ได้นะครับ ต่อมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือ Wireless Touchback นะครับ โดยที่การทำ Wireless Touchback ให้เราคลิกไปที่ สวิตช์ด้านบนนะครับ ที่เขียนว่า Wireless Touchback นะครับ การใช้งาน Wireless Touchback นะครับ เราต้องต่อ จอนะครับ จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้แสดงผลจากคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ เมื่อเราใช้งานนะครับร่วมกับคอมพิวเตอร์ โดยการต่อสาย ยู เอส บี นะครับ หน้าจอของ Galileo One นะครับ จะเป็นหน้าจอล็อกนะครับ ให้เราแสดงผลภาพจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับ โดยต่อ HDMI จากคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ทำการ calibrate นะครับ เมื่อ calibrate เสร็จแล้วนะครับ ก็ เราสามารถใช้งานร่วมกับ Kneura Teach ที่เราลงไว้ก่อนได้แล้วนะครับ